ไปต่อกันอีกหนึ่งเรื่องราวประเด็นดราม่าในวงการนางงามกันอีกครั้งค่ะคุณผู้ชมคะหลังจากกรณีก่อนหน้านี้นะคะที่ทางด้านของอแมนดาประกาศเป็นเจ้าของลิขสิทธิ์นะคะ National Director ค่ะของเวทีมิสซูปานะคะ 2025 โดยงานนี้นะคะก็มีทีมงานจากบ้านภูเก็ตมาร่วมทีมด้วยคุณผู้ชมคะไม่ว่าจะเป็นพี่คิมและพี่กบนั่นเองนะคะแต่ว่าใดๆเนี่ยก็เป็นที่รู้กันดีนะคะว่าทางด้านของพี่คิมกับพี่กบเองเป็น PD ของเวทีมิสแกรนด์ภูเก็ตค่ะคุณผู้ชมคะซึ่งงานนี้ก็ทำเอาหลายต่อหลายคนเนี่ยถึงกับตั้งข้อสงสัยเป็นอย่างมากนะคะว่าแล้วทางด้านฝั่งของบอสณวัฒน์เองเนี่ยจะว่ายังไงค่ะคุณผู้ชมคะซึ่งต่อมาเองนะคะทางด้านของบอสณวัฒน์ก็ได้มีการออกมาให้สัมภาษณ์นะคะเผยถึงเรื่องราวดังกล่าวนี้ด้วยเหมือนกันบอกว่าหลักๆเนี่ยบอสต้องการให้ partner ทางธุรกิจนะคะเลือกให้ชัดเจนเอาสักทางนะคะว่าจะอยู่กับแกรนด์หรือไม่อยู่เพราะไม่ต้องการแชร์ชื่อเสียงนะคะหรือความนิยมไปให้คู่แข่งอื่นการรักษาผลประโยชน์ของบริษัทนะคะต้องวางตัวให้เหมาะสมเหมือนร้านอาหารค่ะถ้ามีเชฟร้านเราไปเป็นที่ปรึกษาให้ร้านอื่นนะคะไม่ต้องการแชร์เชฟกับใครค่ะคุณผู้ชมคะส่วนทางด้านฝั่งของพี่คิมกับพี่กบเองนะคะ PD ภูเก็ตก็ได้มีการออกมาเผยด้วยเหมือนกันนะคะยืนยันว่าเป็นแค่คนที่อแมนด้าเนี่ยให้เกียรติสูงสุดเท่านั้นไม่ได้ร่วมทำด้วยนะคะและยืนยันในสิ่งที่บอสณวัฒน์ต้องการก็คือความชัดเจนว่าทีมภูเก็ตนะคะเอาแต่แกรนเท่านั้นค่ะคุณผู้ชมคะซึ่งเรียกได้ว่านะคะหลังจากที่ทั้งสองฝั่งนะคะที่มีการออกมาให้สัมภาษณ์แบบนี้แล้วก็ทำเอาชาวเน็ตค่ะรวมถึงแฟนนางงามออกมาคอมเมนต์นะคะแสดงความคิดเห็นกันอย่างเยอะแยะมากมายซึ่งต้องบอกเลยแหละคุณผู้ชมค่ะว่าภายในวันเดียวกันนะคะที่ทางด้านของบอสณวัฒน์ อิสรไกรศีลแล้วก็พี่กบกับพี่คิมนะคะไปงานเดียวกันและได้มีการออกมาให้สัมภาษณ์นะคะในวันเดียวกันแล้วเนี่ยวันนี้เราก็มีอีกหนึ่งช็อตในวันนั้นนะคะมาฝากคุณผู้ชมกันซึ่งก็เป็นช็อตที่ทางด้านของบอสณวัฒน์ อิสรไกรศีลค่ะได้เดินผ่านหน้าของพี่คิมกับพี่กบนั่นเองนะคะซึ่งก็คือช็อตดังกล่าวนี้เลยทางด้านของพี่คิมกับพี่กบเนี่ยก็ได้มีการยกมือไหว้นะคะสวัสดีบอสณวัฒน์โดยทางด้านของบอสเองนะคะก็ได้มีการหันมายิ้มให้ด้วยเหมือนกันค่ะคุณผู้ชมคะจากช็อตเมื่อสักครู่ที่เราเห็นกันนี้เลยนะคะงานนี้ก็ทำเอาชาวเน็ตค่ะแฟนนางงามเมื่อเห็นแบบนี้แล้วก็เข้ามาแสดงความคิดเห็นกันอย่างมากมายซึ่งบางคนก็บอกนะคะว่าถ้าฉันเป็นบอสฉันก็น้อยใจนะคะเสียความรู้สึกเจ็บในใจจี๊ดๆเลยนะคะเขารักกันมานานนะคะน่ารักบอสแกเป็นคนตรงนะคะคิดอะไรแกก็บอกแต่แกรักทีมภูเก็ตนะอยู่กันมานานนะคะ ขอให้เข้าใจกันกลับมาทำงานร่วมกันเหมือนเดิมบอสแกรักทีมภูเก็ตแหละเขาห่วงไม่อยากให้ไปไหนนะคะเชื่อว่าทุกอย่างจะเคลียร์ได้ลงตัวซึ่งก็ยังมีคอมเมนต์อื่นๆตามมาอีกมากมายด้วยเหมือนกันก็เอาเป็นว่าคุณผู้ชมคะเรื่องราวที่เกิดขึ้นนะตอนนี้เกี่ยวกับเวทีมิสแกรนด์นะคะจะเป็นยังไงต่อไปหลังจากนี้เราก็ต้องรอรุ้นรอติดตามกันต่อไปอีกทีนึงค่ะ